สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย ชาวยูทูบ ชาวเฟซนะครับ มาเบิ่งข้าวครับผม วานลมพัดแฮงครับ ช่วง 5 โมงแลง ข้าวล้มเบิดแล้วครับ ข้าวล้มแล้ว ข้าวล้มแล้ว ลมแฮงคักวานครับ ข้าวสูงๆ ล้มละครับ วานลมพายุอิหยังบ่นี่ จักเพิ่นว่าบ่ทันได้ปล่อยพะนะ ข้าวล้มเบิดแล้วพุ้นน่ะ
ว่า
เอ้ย ข้าวงามล้มเบิดแล้ว
ว่าของเขามันเป็นน้ำนมเลยไหม
เออ
งามแล้วมันสิทั่วมูลเว้ย
ลมมาบักแฮงวานนี่
ฮะ ลมเมื่อคืนนี่แล้ว
เออ
ผมล้มเบิดพุ่นน่ะ
ล้มเบิดเลยพุ่นน่ะ จังว่าเพิ่นสิเปียงน้ำยามใด๋ดอก ข้าวสิบ่เปียซิติ
ถามยายแน่ เพราะว่าของลุงเป็นน้ำนมเลยเด้ ว่าของเจ้าก็บ่ ก็ปล่อยมันก็เหลืออีกหน่อย ก็บ่เป็นหยังนี่พุ่นก็เนี่ยอะไรกันเนี่ย ผมสิก้อนอยู่หน่อยหนึ่ง
แม่น
บ่พ่อเห็นตั้งเห็นพ่อแล้ว มันก็สูสีกับข่อยเด้ ว่าข่อยยังมันสิแข่งกันนี่อยู่ ข่อยมันเริ่มเลี้ยงแล้วนะ เลี้ยงไว้หน่อยก็ได้ มันปล่อยแล้วซั่นนี่ แม่นว่าจะว่า
เพิ่นก็ว่าวานเพิ่นสิปล่อยวานก็ว่าบ่ทันปล่อย
งานนี่มันหลายเด้นี่เจ้า
งานนี่หลายอยู่แล้วนี่
นี่ ไล่งานสายมันหลาย ไปแล้วป้อน ผมลวงนี่แล้ว ผมเป็นหยังของผมตั้งนั้น เราพูดถึงอะ ปล่อยไปเรื่อยไหม ปล่อยค่อยๆ กันเรื่อย
แต่ว่าทางบ่ได้ ทางใต้บ่ได้อัดดิ
อันนั้นอัดตัว
อัดหน่อยๆ นึงอะ
โอ้ บ่เป็นหยัง ว่าข้างหลังอันนี้มันหลายโพดนี่
เออ เดี๋ยว ลมมาวานครับ ลมพัดแฮง ลมแฮงคักอีหลีวาน ข้าวล้มหมดแล้ว สงสัยต้องปล่อยน้ำนะครับผม นี่ยังเพิ่นว่าล่ะ ข้าวสูงๆ ล้มหมดละครับ สิได้ปล่อยน้ำคือว่าล่ะ งานนี่ครับ งานงามกว่าหมู่นี่ ลมมาวาน ล้มไปแล้ว ลงไปเบิ่งปล่อยน้ำกันครับ ข้าวจุ่มน้ำครับผม งานนี้ก็ อุ้ย ล้มก็ลง โพดโพครับผมว่า ข้าวจุ่มน้ำมาแล้ว ลีลาหลายบาดนี้ หาหม่องปล่อยน้ำแล้วครับผม ของเพิ่นก็ล้มเหมือนกันครับ ข้าวเจ้าดอนี่ ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วครับ เป็นน้ำนมแล้ว เหลืองกันตัวนี้ ใกล้สิได้เกี่ยวตัวนี้ ใกล้ฮอมแล้วครับ ข้าวเจ้าเพิ่น มันซอดหลายบาดนี้ งามหลายจนล้มครับ เสร็จละ หาเลาะปล่อยน้ำครับผมบัดนี้ ข้าวล้ม ข้าวจุ่มน้ำแล้วต้องปล่อยออกแล้วครับ ข้าวล้มบักคัก เอาฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ ทั้งสองช่องทางครับ ทั้งเฟซกับทางยูทูบด้วยครับ เอาฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ